สวัสดีทุกคนครับ พามาดูคอมลูกค้าอีกแล้ว วันนี้นะฮะ สี่หมื่นสี่พัน อาจจะไม่มีราคาแบบพอเครื่องถูกเราก็ไม่ถ่าย
คาดหวัง อ๋อ
เครื่องถูกเราก็ไม่เอามาถ่าย YouTube ไม่ไม่ถ่ายคลิปยาว
อืม
เครื่องแพง เครื่องแพงช่วงเนี้ยเต็มที่ก็ห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่นใช่
ที่ออกบ่อยๆ ไม่จะไม่ไม่ค่อยได้เห็นเครื่องแสนเลย ก็ดูดูช่วงราคาช่วงนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> สำหรับเครื่องนี้นะฮะที่จะมาให้ดูกันก็คือลูกค้าคุณปิยะ นัท นัทนอไม่หันอากาศ อันนี้อันนี้ตัวอะไรนะทอ
ใช่ใช่ปียนัททอนางโท
ทอฐาน
ทอใช่
ทอฐาน
ใช่
ทอนางมุนโทมาจากไหนวะ
ทอฐานทอฐาน
ปิยนัทนะฮะเมืองมูลนะฮะคุณลูกค้าซื้อไปราคา สี่หมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบบาท
อือหือ
เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง ช่วงนี้ ซี พี ยู ตัวนี้ออกบ่อยนะ ออกกันแบบเกือบทุกวันเลยวันหนึ่งสองสามตัว ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบสาม นะครับ เครื่องนี้ ไอ ห้า สิบสาม ห้าร้อย
ห้าร้อย
สิบสี่ core ยี่สิบ thread ครับ กับ ซี พี ยู ตัวนี้จาก Intel แล้วก็มีแรมกี่จิกเนี่ย ไม่ชอบเลยเอ้ย แรมสามสิบสองอุ้ย ไม่ใช่ แรมสิบหกจิก
ตัวเดียวเหรอคะ
คือพี่อยากให้ราคาเนี่ยเป็นแรมสามสิบสองเลยนะ หมายถึงว่าเฮ้ยมันบวกอีกหน่อยเองอะลูกค้าเพิ่มมาเหอะพันกว่าบาทมันจะได้ดูสมศักดิ์ศรีหน่อย
อ๋อ
คือมันสิบหกกิกไงแล้วก็ลูกค้าบอกแล้วลูกค้าชอบมาคอมเอ่อคอมเมนต์แบบว่าเฮ้ยสี่หมื่นกว่าแรมสิบหกอย่างเงี้ย
อืม
คือเข้าใจนะว่าเฮ้ยเห็นสี่หมื่นกว่าแต่ทำไมยังแรมสิบหกคือมันก็จริงๆก็ขึ้นอยู่ลูกค้าว่าจะเพิ่มไม่เพิ่มแต่จริงๆแรมสิบหกของใครหลายๆคนเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วมันใช้ไม่ถึงด้วยซ้ำเล่นเกมออนไลน์ทั่วไปอ่ะยังไงก็กินแรมไม่ถึงสิบหกกิกไม่อย่างถ้าเล่น ไฟว์ เอ็ม อย่างเงี้ยมันก็กินแรมอยู่ประมาณสิบกิกสิบเอ็ดกิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังเหลือๆเลยแต่ว่าถ้า แรมสามสิบสองก็จะเหมาะกับการใช้งานบางอย่างแล้วก็เกมบางเกมอย่างเช่น Hogwarts อย่างเงี้ยก็จะกินแรมเยอะอันนั้นก็จำเป็นต้องใช้แรมเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกินแรมมากกว่าสิบหกกิกก็ควรก็ควรเพิ่มแล้วก็จะมีตัวพวกใช้ render ต่างๆนะครับก็ที่จะใช้แรมเยอะๆแต่ว่าถ้าใช้งานทั่วไปเล่นเกมออนไลน์ทั่วไปอะไรเงี้ยสิบหกก็คือเหลืออยู่แล้วอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเพิ่มเป็นอย่าง สามสิบสองกิกก็เพิ่มแค่พันกว่าบาทไม่เกิน สองพัน อะไรเงี้ยแรม ดี ดี อาร์ โฟร์ แต่ตัวนี้จะเป็น Apacer NOX นะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อยสิบหกกิกกล่องหนึ่งจะเป็นสองตัวแปดคูณสอง Dual Channel สีขาวจากแบรนด์ Apacer นี่เรามาดูตัวนี้ดีกว่าตัวนี้คือไม่เคยเห็นนะใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยแต่ก่อนหน้าเนี่ย มันจะเป็นกล่องสีแดงใช่ไหมวะอันเนี้ยก็คือ
ไม่แต่กล่องมันเป็นหน้าตาแบบนี้แหละ
อันนี้ก็คือ HIKSEMI Future
ใช่
เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่อ่ะกล่องไม่คุ้นอ่ะแต่ว่าอันเนี้ย
กล่องเหมือนเดิม
คือ ปกติอ่ะ มันคือตัวเดิมมาแหละ มันคือ HIKSEMI Future ตัวหนึ่งเทราไบต์
อื ม
Read Speed เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ คือรุ่นเดียวกันนั่นแหละ กับที่เห็นที่ร้านขายบ่อยๆอ่ะแต่ว่าพิเศษของตัวนี้ก็คือเขาจะมีตัวเนี่ยก็คือหน้ากล่องเลย มี sink ของ M. มาให้เลยกับตัว นะฮะซึ่งปกติอ่ะถ้าไปซื้อแยกอ่ะตัวเนี้ยต้องมี สองถึงสามร้อย นะครับ อันนี้คือเขาให้มาเลย ในราคาเดิมมั้งถ้าจำไม่ผิด อ่าเดี๋ยวแกะให้ดู เพราะว่ายังไงก็ต้องแกะอีกแล้วนะ เดี๋ยวดูเขาติดมาให้เลยไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวน็อตแล้วก็ไขควงเล็กนะฮะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ย คุยโคตรเท่
แล้วก็แถมหมากฝรั่งมาด้วย
แถมหมากฝรั่งมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นรสเอ่อสตรอเบอรี่
ใช่
แถมหมากฝรั่งมาให้หนึ่งอัน
อือฮึ
ยี่ห้ออะไร ชิคเก็ต
เฮ้ย
ฮะ
ยี่ห้ออะไรนะคะ
ไม่รู้ <laughs> พูดไปเรื่อยมันยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ชิคเก็ตชิคเก็ตมีด้วยเหรอ
<laughs> เอออะไรสักอย่างนั่นแหละ
มีด้วยเหรอยี่ห้อนี้
จริงๆอันเนี้ยมันคืออ่าอ่ะใครรู้บ้างใครรู้บ้างมันคืออะไร
หนูหนูรู้
รู้ว่า หมากฝรั่ง อ่ารู้ว่าอะไร
<laughs> ซิลิโคน
อ่าซิลิโคน
ไอ
ก็คือมันมันคือซิลิโคนเนี่ยซิลิโคนแผ่นนะถ้าเรียกง่ายๆซิลิโคนแผ่นเนี่ยมันจะอยู่
อืม ไม่ใช้กับซี พี ยู ได้ไหมซิลิโคนแบบนี้
ไม่ได้หนาไป
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้า ซี พี ยู ต้องการการแนบสนิทเลยก็คือมันจะต่างจากพวกเนี้ยพวกเนี้ยมันมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
อืม
อ่าอย่างพวกอ่าของการ์ดจอก็มีเนี่ยการ์ดจอก็มีอันนี้แต่ไม่ได้หมายถึงตัวชิปนะตัวชิปของการ์ดจอก็ใช้ซิลิโคนเหลวปกติจะไม่ใช้ซิลิโคนแผ่นแต่ว่าจะเป็นอ่าที่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยก็คือจะอยู่ตามพวกอ่าชิป
อืม อ่า
ชิปแรม ก็คือตกของการ์ดจอมันจะมีแรมอยู่ที่บอร์ดแล้วก็มันจะมีแผ่นอันเนี้ยระหว่างตัวแรมติดปั๊บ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 หล่อเพื่อให้มันติดกันกับตัว sink เพื่อไประบายความร้อนถ้า
ถ้าชิปไม่มี
มันมันเหมือนตัวนำมัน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 เป็นตัวนำก็ถ้านึกไม่ออกก็น่าจะเป็นเหมือนตัว ถ้าเป็นไฟฟ้าก็ต้องมีตัวนำไฟฟ้าเพื่อให้มันไปได้อันนี้จะเป็นตัวนำความร้อน
อืม
อ่าตัวนำความร้อนเพื่อไปถ่ายเทนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอันเนี้ยเขาใส่มาให้อยู่แล้วหนึ่งตัว
อ๋อนี่เป็นเผื่อเปลี่ยนเนาะ
อันนี้สแปร์ไว้
อืม
หนัง <laughs> อันนี้เผื่อเปลี่ยนอ่าใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันก็จะมี ถ้าสมมุติเวลาถอดออกมาใครเคยแกะออกมาบางทีมันก็จะเสื่อมสภาพบ้างอะไรบ้าง
ใช่มันจะเหมือนไม่เหนียวไม่อะไรก็ไม่รู้ยุ่ยยุ่ย
เปื่อยบ้างอะไรบ้างเออใช่ อันนี้เนี่ยถ้ามองดีๆเขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วก็ก็คือมันจะเป็นตัว ขั้นระหว่างตัวชิปของ M. กับตัว sink
อืม
อ่าก็คือถ่ายเทความร้อนจากตัวชิปมาที่ตัว sink เพื่อระบายความร้อนออกภายนอก
อืม
นะฮะก็จะลักษณะประมาณนี้หนึ่งเทราไบต์เท่อะชอบอะคือปกติอะ
ใช่
อ่ะไม่แกะหรอกขี้เกียจใส่ ปกติก็จะเป็นตัว M. เปลือยๆเลยนะอ่าถ้าหนึ่งเทราไบต์เนี่ยแล้วพออย่างเงี้ยไปแล้วถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยหมดนะแล้วไปซื้อตัวเดิมเอ้าพี่
อ่ะฮะ ไม่ผมไม่ได้
ของผมอยู่ไหน
เออ
ทำไมผมไม่ได้แบบนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนี้เป็นมาตรฐานในรุ่นใหม่ๆตลอดไปเลยไหม
อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ตัวนี้ไป <laughs> มาซื้อ
อ่า มาซื้อซื้อ
คือมันเราไม่ได้ถอดแยกเลยนะ
ไม่ได้ถอด
คือมีขาย
อ่าอันนี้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 ก็มีขายอ่าตัวเนี้ยเรามีขายด้วยนะครับเฉพาะตัว
ที่ร้านก็มีขายไอ้ซิงค์ตัวเนี้ย
sink นะเราขายเท่าไหร่สองร้อย
อืม สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะ
อ่าในช็อปปง Shopee ก็มีลูกค้าซื้อกันเยอะอยู่นะ
ใช่
ใช่อ่ะประมาณนี้อ่ะสำหรับ M.ทู นะฮะหนึ่งเทราไบต์ ต่อมาที่บอร์ดนี่ฮะสำหรับบอร์ดเครื่องนี้ใช้เป็นโอ้โหเบื่อมากหน้านี้ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้เป็นอะไรถ้าไม่ใช้อันนี้เนาะ
เอา
เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม
มีมี
มันดีไงมันดี
เขาเรียกอะไรแบรนด์อื่นแบรนด์อื่น
แบรนด์อื่นอ๋อ
หรือว่าใจรักไปแล้ว นี่
อืมก็มีมีหลงหลงไปตัวอื่นบ้างนะ คือต้องบอกว่าบอร์ดอันเนี้ยคือสำหรับคนที่ใช้ Wi-Fi
อ่า
สำหรับลูกค้าที่จำเป็นต้องใช้ Wi-Fi แล้วก็อยากได้เป็นบอร์ดที่อัป เกรดขึ้นมามีฟังก์ชันเพิ่มเติมมีสล็อตแรมสี่สล็อตแล้วก็เป็นชิป B แล้วตัวนี้เป็นบอร์ด B เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือเป็นตัว Wi-Fi ด้วย DDR4
อืม
เป็นตัว Asus Prime นะครับก็จะเป็นของแบรนด์ ASUS แล้วก็มันจะมี เอกลักษณ์พิเศษคือตัว sink ของตัวบอร์ดทั้งหมดจะเป็นสี silver นะฮะ
อืม
ซึ่งมันก็จะสวยดูสวยดูแพงกว่า บอร์ดที่เป็นธรรมดาทั่วไป
อ่าฮะ
ในราคาที่ใกล้เคียงกัน แต่เราก็เคยเอาตัวอื่นมาสีดำก็เคยเคยเคยทำสีดำถ้าเป็นสเปคเดียวกันแต่ต่างแบรนด์ก็เคยเอาของ เอ็ม เอส ไอ มา
อ๋ออืม
จะมีจะมี เอ็ม เอส ไอ บ้างก็คือถ้าเป็นตัว B Wi-Fi อ่ะส่วนมากก็คือจะเป็นตัวนี้เลยที่หลักๆยืนพื้นที่ลูกค้าเลือกแล้วก็ที่ร้านเลือกมาขายเพราะว่าเนื่องจากความคุ้มค่ากับราคาแล้วก็ความสวยงาม
อือฮึ
อ่าก็คือตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่คิดว่าลงตัว สำหรับคนที่ชอบสีนี้ด้วยนะแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบสีดำล้วนหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันก็ลองดูเป็นตัวอื่นได้ถ้าของอย่างของ ASUS ถ้าเป็นดำล้วนเลยก็เป็นตัวทับตัวทับ Wi-Fi นั่นก็มีแต่ว่าราคาจะสูงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับจะเป็นสีดำล้วนเลยตัวนั้นก็จะเป็นดำเรียบเลยอ่ะ สำหรับบอร์ดตัวนี้ก็นี้ เห็นกันบ่อยๆกับร้านเราน่าจะ
ใช่
บ่อยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
เฮ้ยจริง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แต่แต่เราขายเยอะจริงตัวเนี้ยบอร์ดบอร์ดรุ่นเนี้ยขายเยอะจริงนะครับอ่ะมาต่อกันที่การ์ดจอนะครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti Galax
อาชีบี
อาร์ จี บี White Edition
yes
อ่าเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับแปดจิกจากแบรนด์ Galax เป็นตัว อาร์ จี บี ก็คือนี่เห็นไหม อาร์ จี บี Effect ซึ่งตรงนี้จะระบุถึงว่าตัวการ์ดจอเขาจะมีไฟ อาร์ จี บี แล้วไฟ อาร์ จี บี ของเขาไม่เหมือนทั่วๆไปที่จะเป็น อาร์ จี บี แค่ตรงฟอนต์นะอย่างถ้าเป็น Gigabyte อย่างเงี้ยก็จะมีแค่ตรง
ฟอนต์
ชื่อ GeForce แค่นั้น GeForce หรือว่า Gigabyte อย่างเงี้ยก็คือจะมีไฟที่ตัวฟอนต์อักษร ของแบรนด์แต่ว่าสำหรับตัวของ Galax เนี่ยน่าจะเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาด้วยเพราะว่า ถ้าสังเกตดูการ์ดจอตัวมีไฟหลายๆรุ่นของ Galax อ่ะคือเขาจะแทบทุกตัวทุกรุ่นที่ผ่านๆมาตั้งแต่ สามพัน ซีรีส์และ สองพัน ซีรีส์แล้วก็คือตัวพัดลมของตัวการ์ดจอเขาเนี่ยจะมีไฟทั้งหมดอันนี้เราพูดถึงเฉพาะตัวที่เป็นตัว อาร์ จี บี นะตัวที่อันเนี้ยแต่ว่าถ้าตัวธรรมดาเขาอ่ะก็ปกติเลยทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นตัว อาร์ จี บี เขาอ่ะพัดลมเขาจะมีไฟด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จ ว่าเป็นยังไงถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับอ่ะ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นกว่าเฮ้ยพี่ผมไปประกอบได้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
เออ สี่หมื่นโหได้แค่สี่ศูนย์หกศูนย์ไอห้าสิบสามโหพี่
<laughs>
สี่หมื่นได้สี่ศูนย์หกศูนย์ผมนี่อึ้งเลยอะไรสักอย่างนี่แหละ
เอง ผมนี่อึ้งเลยหวานเจี๊ยบ
เออหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ คือ ต้องบอกงี้นะสี่หมื่นเราก็ทำสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ได้เหมือนกัน
อืม
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เราจัดสเปคเริ่มต้นอยู่ที่อะไร สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ห้าหมื่น กว่าไอตัว
อืม
เอ็ม เอส ไอ Gaming เอ็กซ์ ที โอ อ่ะที่เราจัดสเปค ห้าหมื่น กว่า
ใช่
คือ ต้องบอกงี้คือคุณเนี่ยคนที่คอมเมนต์เนี่ยนะคือ ก็จะดูแค่ ซี พี ยู การ์ดจอ แรมอย่างเงี้ยแค่เนี้ยแต่ว่าไม่ได้ดูองค์ประกอบอย่างอื่นแล้วเรื่องความสวยไม่สวยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลเลยนะเพราะว่าลูกเครื่องเนี้ยเครื่องที่เห็นทุกๆเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องลูกค้าทั้งหมดเลย
อืมอืม อืม
อันเนี้ยก็แล้วแต่การ request ของลูกค้าว่าอยากได้เคสอะไรใส่ชุดน้ำอะไร อะไรอย่างเงี้ยอยากได้เอ่อเพิ่มเติมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันต้องดูองค์ประกอบโดยรวมเข้าด้วยกันว่าเออเครื่องเนี้ยราคาเนี้ยได้อะไรถ้าคุณไปเอา สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ คุณก็อาจจะไม่ได้เคส Montech Sky Two คุณก็อาจจะไม่ได้ชุดน้ำ ปิดสามตอนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อ่านะครับถ้าไปลดตรงนั้นใส่เคสธรรมดาเคสธรรมดาสวยๆก็มีเยอะแยะถ้าคุณบอกว่ามันไม่สวยบอกบอกว่าสวยกว่านี้ก็ได้ได้ได้ราคานี้ได้สี่ศูนย์ศูนย์สวยกว่านี้ด้วยอะไรเงี้ยก็คือไอ้คำว่าสวยกว่านี้สวยของแต่ละคนมันก็ต่างกันไง
อืม ได้ ใช่เพราะแบบบางคนอาจจะแบบว่าโอ๊ยได้สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์บางที ได้เคสหุ่นยงหุ่นยนต์ด้วยเอ้าแต่เจ้าของที่ซื้ออันนี้ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ชอบเคสหุ่นยนต์อ่ะอืม
เออเขาไม่ได้ชอบ เขาก็ไม่ได้ชอบเคสแบบนั้นเขาก็ไม่ได้ชอบแบบคุณชอบไง
ใช่แต่ราคาเคสเขาก็คือเทียบใกล้เคียงกับเคสหุ่นยนต์นะเงี้ย
เออ นะฮะคอม ก็จะบอกว่าคอมเมนต์อะไรอ่ะก็คือมันสื่อถึงนิสัยเลยนะ แบบว่า
เฮ้ย
แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนอย่างถ้าเรามาเห็นก็คือแบบไม่มีมารยาทอะเนาะเออเออก็คือ
อืมอืม
เหมือนแบบ รู้แหละว่ามีความรู้อะ เออรู้ว่าเก่ง
<laughs> เออเออเออ
เออแต่ว่าบางทีการที่เราแบบเก่งหรือว่าแบบ รู้ไม่จริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันมันพอมาแบบ
มุมมองของแต่ละคนไม่เท่ากันเขาอะ
แบบเห็นปุ๊บ ปั๊บคอมเมนต์ปั๊บอย่างเงี้ยแบบไม่ผ่านการคิดกลั่นกรองอะไรมันก็สื่อว่าให้เราแบบไปดูคนอื่นมาดูเป็นอีกแบบหนึ่งได้นะ
อืมอืม อ่า
เออนะครับอ่ะสี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะ สี่หมื่น เครื่องนี้แพง <laughs> Power เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอนครับ COOLER MASTER ตัวนี้เป็น Power จากแบรนด์ COOLER MASTER นะครับซึ่งตัวสายเขาเนี่ย เดี๋ยวมาดูตัวสาย มันสวยสายสายสวยรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นตัว แปดสิบ พัทบอนประกันศูนย์ห้าปีซึ่ง Power ปกติเนี่ยประกันศูนย์เท่าไหร่สามปี
สามปี
มันก็จะมีแค่บางตัวหรือบางรุ่นที่เป็นประกันศูนย์ห้าปีส่วนมากที่ประกันศูนย์ห้าปีก็คือจะเป็น power ตัวที่เกรดสูงขึ้นมาที่จะได้ประกันศูนย์ห้าปีตัวนี้ก็จะได้ประกันศูนย์ถึงห้าปีเลยนะครับก็คือมีปัญหาภายในห้าปีสามารถเคลมได้เลยนะครับอ่ะชุดน้ำนะฮะเป็นชุดน้ำปิดสามตอนก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวเทพตัวแพง
อยากให้ใส่อินเนอร์แม็กแล้วว่า
อะไร เออ Enermax ไม่มีสีขาว
มีสีขาวเออใช่
Enermax Enermax ตอนนี้มีแต่สีดำลูกค้าเครื่องนี้จัดเซตขาวนะครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆก็จะมีรุ่นอื่นๆอย่างเช่นถ้าราคาแบบแพงกว่านี้หน่อยตัวนี้มันประมาณ สองพัน กว่าเนาะถ้าสามอุ้ย ถ้าเป็น Thermaltake สีขาวมัน สี่พัน เลยนะ
ใช่
เออราคาก็จะสูงกว่านี้เยอะอยู่แต่ว่าถ้าสีดำมัน
ไม่ประกัน
สามพัน กว่า สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็นสีดำอ่ะของ Thermaltake แต่ว่าถ้าสีขาวมัน สี่พันสองร้อย มั้งสีขาวค่อนข้างแพงนะครับก็จะสูงกว่านี้เยอะอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรตามงบอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันสวยเย็นกว่าซิงค์เดิมแน่ๆแล้วก็สวยกว่า สวยกว่าไหม แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบแล้วก็อีกอย่าง ชุดน้ำปิดเนี่ยถ้าถามว่ามัน ดูแลยากไหมเออมีปัญหาไหมจุกจิกไหมน้อยมากจากที่ขายไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าปีหนึ่งเราขายชุดน้ำไปน่าจะหลายร้อยตัวหลายร้อยหลายใช้คำว่าหลายร้อยตัวนะครับแล้วผลการแบบเคลม
อืม
เป็นจำนวนที่เรียกได้ว่าน้อยมากๆนะไม่ไม่น่าจากการเคลมชุดน้ำปิดที่แบบเฮ้ยลูกค้าใช้เป็นเป็นปีสองปี เคยเห็นกลับมา แบบว่าอาการก็จะมีปั๊มเสียความร้อนขึ้น น่าจะไม่เกินสิบเคสอ่าก็คือความร้อนของตัว ซี พี ยู สูงอย่างเงี้ยไม่น่าจะเกินสิบเคสนะครับอันนี้ก็ ถือว่าถ้าถามจุกจิกไหมก็ไม่จุกจิกหรอกก็ไม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับอันนี้จะเป็นประกันศูนย์ถ้าอย่างตัวเนี้ยประกันศูนย์หนึ่งปีชุดน้ำจะมีประกันตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปียันถึงห้าปี
อือฮึ
นะครับก็แล้วแต่รุ่นไปแล้วแต่ยี่ห้อไปนะครับแต่ตัวนี้หนึ่งปีก็เป็นของใหม่นั่นแหละแต่ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวมันจะประกันไม่เท่ากันแต่ว่าส่วนมากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะหลักๆอยู่ที่สามปีจะมีสามปีอย่างอย่างชุดน้ำเนี่ยส่วนมากจะเป็นหนึ่งปีหนึ่งปีสองปีถ้าเป็นชุดน้ำส่วนใหญ่ power ยังไงก็สามปียืนพื้นแน่นอนนะครับบอร์ดสามปี ซี พี ยู สามปี แล้วก็มีอะไรกันเคส อย่างตัวเคสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ประกันอาจจะไม่ถึงสามปีนะ เพราะว่าเคสส่วนมากประกันปีเดียวแต่ว่าเคสเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรให้ต้องเคลมเลยนะเพราะมันจะไม่ค่อยมีอะไรให้เสียส่วนมากที่เสียก็จะเป็นแบบพัดลมเคสหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ก็จะมีแบบพวกเจอพวกสวิตช์เสียบ้างอะไรบ้างแต่ว่าน้อยมากถ้าพัดลมเสียส่วนมากเขาก็ไม่เคลมเพราะเวลาเคลมเคสอย่างเงี้ยมันก็จะใช้เวลาเนาะแล้วเราอ่ะคอมมันประกอบไปในเคสแล้วใช่ปะเราจะส่งเคลมเคสอะนึกออกปะ
อือฮึ เออก็ต้องถอดของออก
ต้องถอดทั้งหมดเพื่อเคลมพัดลมเหรอมันมันก็ไม่ใช่เพราะว่าส่วนมากถ้าแบบว่าพัดลมเสียหรืออย่างเงี้ยก็คือเปลี่ยนพัดลมไปเลยง่ายกว่าจบกว่านะครับก็เคสมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วอ่ะประมาณนี้อ่ะชุดน้ำแล้วก็ไปเคสแล้วเมื่อกี้นี้
อืม เออเลยไปละ
ต่อไปอ่ะอย่างสุดท้ายนะฮะอันนี้คือเดี๋ยวไม่แกะให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวรอดูตอนตอนเสร็จตอนช่างประกอบแล้วกันนะครับกับเคสตัวนี้ก็น่าจะเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วกับเคส จากแบรนด์ Montech นะครับตัวนี้เป็น Montech Sky Two อ่าสีขาวแล้วก็เห็นกันบ่อยมากสีขาวนะฮะแต่ว่าเอ้ยช่วงนี้ก็ห่างหายจากจากช่อง YouTube ไปนานนะหมายถึงว่า
อ่าจะลงวันนี้อยู่เนี่ย
เอาเหรอ อ๋อคลิปดองเหรออ๋อคลิปดองเพราะว่าเราแบบเว้นช่วงของไอตัวเนี้ยไปเลยนะ
<laughs> ใช
เลิกเลิก่ถ่ายไปเลยนะจริงๆมันมีออเดอร์มาตลอดเลยสำหรับอ่า Montech Sky Two การ์ดจอขาวพวก สี่ศูนย์หกศูนย์อ่า
อืม
ที ไอ สี่ศูนย์หกศูนย์ อ่าตัว Zotac ก็เพิ่งออกไปเมื่อ วานไหมอ่าเครื่องที่เป็น Montech Sky Two สีขาวอ่ะอันนั้นเราก็ไม่ได้ถ่าย
อืม ใช่
เออก็คือปล่อย ผ่านไปเลยเพราะว่ามันมันซ้ำกันเยอะนะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องนี้ก็ สี่หมื่นสี่พัน เดี๋ยวไปดูช่างประกอบกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนประกอบเสร็จอีกทีว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายเพิ่มเติม เข้ามานอกจาก Spec หลักไหมเดี๋ยวไปดูกันไป
หนึ่ง หนึ่ง